กอดโตโร่หน่อย วันนี้คงบอกว่า แม่สกปรกอย่ามาจับแน่เลย ก็อยากกอดโตโร่ไง เมื่อกี้อะมอร์นิ่งไม่ให้กอดไง โตโร่ให้แม่กอดปะล่ะ โตโร่ก็จะไม่ให้กอดนะ ก็แม่อยากกอดโตโร่บ้างอ่ะ ขอกอดหน่อยนะ อย่าเพิ่งตบนะครับ แหม อย่างนี้ไว้ใจไม่ได้นะคะ ตบปับ สวบเลยครับ สวบเลยครับ ขอจุ๊บหน่อย ก็น่ารักขนาดนี้ไง ก็ลูกแม่น่ารักขนาดนี้ จุ๊บหน่อย คนอะไรมันน่ารักวะ น่ารักจริงๆเลย โตโร่น่ารักเหรอครับ โตโร่น่ารักครับ โตโร่น่ารักครับ โอ้ โอ้ อย่าเพิ่งตบแม่ อย่าเพิ่งตบแม่ ใจเย็น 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 ขอกอดหน่อย โอ้ นี่ต้องปล่อยแหละ ปล่อยแหละ ถ้าจะไม่รอด